สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro เทโร นะคะวิ่ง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 เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็จะเป็น Pick a Card นะคะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงสถานการณ์เหตุการณ์ พลังงานที่มันอยู่ในเดือนแห่งความรักนะคะก็เป็นช่วงวาเลนไทน์เพราะฉะนั้นก็จะเอาหัวข้อ Pick a Card วาเลนไทน์ หรือการดึงพลังงานมาให้ลองมาดูซิว่า Energy จะเป็นอย่างไรตามหัวข้อนี้ซึ่งพลังงานในคลิปนี้นะคะขอเน้นคนที่ คุณไม่ใช่คนโสด เอาเป็นว่าคุณแบบ คุณมีใครเออคุณไม่ใช่คนโสดสนิทไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะลองมาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานตรงนี้ตามหัวข้อนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งเวเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะ K H A I D O Z แล้วก็ ใครที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกช่องสมัครได้ใน YouTube ตรงนี้สามารถเป็นสมาชิกของไข่ในช่องได้แล้วก็ใครต้องการจะ support ขอบคุณสนับสนุนช่องมีมีช่องทางให้กด thanks เป็นการกดขอบคุณในแต่ละคลิปอย่างเช่นชอบคลิปไหนอยากกด thanks ก็สามารถทำได้แบบนี้นะคะใครจะประชาสัมพันธ์ จริงๆก็ไม่ได้หรอกก็คือมันมีฟีเจอร์มันมี option นี้ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ให้รู้แค่นั้นเองอืม นะคะแล้วก็ช่วงหลังๆไข่ก็จะพยายามมาลงแบบคลิปสั้นหรือ short มากขึ้นด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเอามาดูพลังงานกันหน่อย C Energy ก็จะมีไพ่ให้เลือกกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะตามรูปที่จะขึ้นตรงนี้แล้วก็มีให้เลือกจริงๆแล้วรูปเนี่ยจะมีตั้งแต่หน้าปกด้วยก็ลองมาดูกันนะคะอ่าดูหน่อยซิพลังงานของกองที่หนึ่งคือกองนี้ นะคะกองที่หนึ่งสำหรับ ผู้ที่เลือก ไพ่กองที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ move ตรงนี้หน่อยผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เนาะผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งขอดูหน่อยสิว่าพลังงานรักที่ คนที่มีคู่ตรงนี้พลังงานเป็นอย่างไรพลังงานชีวิตคู่พลังงานชีวิตรักของคุณตรงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักจะเป็นอย่างไรนะคะพลังงานคู่ของคุณจะราบรื่นกันหรือไม่ขอดูหน่อยสิ พลังงานความรักคู่รักคนที่มีคู่ในกองนี้สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้คนที่มีคู่พลังงาน ไพ่หลุดออกมาเลยคืออะไรเนี่ยเอ้ย ไพ่พลังงาน พลังงานรักของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งคนที่มีคู่รักตรงนี้คนที่มีคนรักคู่รักสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งพลังงานเป็นอย่างไรนะคะขอดูหน่อยสิ อืม พลังงาน กองที่หนึ่งพลังงานคนที่มีคู่รักมีความรักพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานคู่รักของกองที่หนึ่งสำหรับผู้ที่มาเลือกกองที่หนึ่งคนที่มีคนรักมีคู่รักพลังงานกองที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว โอ้ my god ไพ่ ไพ่พลังงาน energy ไพ่ของคุณที่ขึ้นมาสามใบนี้ไพ่สวยมากนะคะ ไพ่มี energy ที่เขาเรียกว่าไพ่ถ้วยไพ่เหรียญแล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune คือดีมากที่สำคัญคือจะบอกว่า ไพ่ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่อยากออกมามากๆเลย ไพ่หนึ่ง เลขหนึ่งแล้วเป็นถ้วยเหมือนฟ้าประทานใครจะบอกว่าใครที่เป็นผู้ที่เลือกกองนี้นะคะแล้วคุณมีคนรักหรือมีความรักใครจะบอกว่า energy เนี้ยคือ มันจะมีความรักความพึงพอใจความชอบใจความถูกใจอยู่ตรงนี้ต่อกันแล้วก็ที่สำคัญคือจะบอกว่าใครที่เกี่ยวข้องกับคุณในพลังงานผู้ที่เลือกกองนี้มันเหมือนคล้ายๆกับฟ้าประทานค่ะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับหนึ่งถ้วยที่แบบมือมาจากก้อนเมฆที่สำคัญคือไพ่ในมือของคุณมี energy มี Queen เหรียญด้วยพลังงานตรงนี้เกี่ยวข้องกับในธาตุน้ำหรือธาตุดินได้กรกฎพิจิกมีแล้วก็กันย์พฤษภมังกรที่สำคัญคือ ไพ่เนี้ย Wheel Fortune อะคือ มันจะดีอะเออมันจะดีหรือมันคล้ายๆกับโชคจะ นำพาหรือว่าโชคจะเข้าข้างหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับ luck on your side ในเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ยเออ นะคะเป็นพลังงานแบบว่าเขาเรียกว่าไพ่ความโชคดีแล้วก็พลังงานตรงเนี้ยพวกคู่รักที่เกี่ยวข้องกันในกองเนี้ยคือเหมือนคล้ายๆกับ ดวงหรือว่าจังหวะลิขิตมาให้พวกคุณได้แบบได้เจอกัน และที่สำคัญพลังงานตรงนี้ energy มีไพ่เหรียญแบบนี้ด้วยคือ คู่รักบางคู่ของผู้ที่เลือกกองนี้เนี่ย มันจะมีพลังงานคู่แบบว่ามีความ mature หรือมีความหมายให้กับว่าความ grounded ความ ความนิ่งหรือความโตหรือว่าความมีวุฒิภาวะของใครบางคนในพลังงานของผู้ที่เลือกกองนี้สำหรับบางท่านตรงนี้อืม นะคะมีอิทธิพลที่ไพ่ดีมากเลยไพ่ดีมากในไข่ขอมาดูพลังงาน energy ของ ข้อความตรงนี้หน่อยสิว่า คนรักของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเขามีข้อความ รักอย่างไรให้กับคุณเพราะนี่คือคลิปพลังงานของ energy คลิปวาเลนไทน์คลิปพลังงานเดือนแห่งความรัก ว้าว ไพ่มีพลังงาน you fill my heart คุณเติมหัวใจของฉันค่ะ อืม เป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่มาเติมเต็มหัวใจ คุณมาคุณคุณมาเติมเต็มหัวใจเขาเขามาเติมเต็มหัวใจคุณเพราะว่าไพ่มันมี energy เป็นถ้วยมาแบบวิ่งแบบนี้ที่สำคัญไพ่มี you are on my mind คุณอยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่ใน mind อยู่ในจิตของเขา นะคะมีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ด้วย ว้าว ไพ่น่ารักจังเลยอ่ะ อืมไพ่น่ารัก นะคะ ทีนี้ขอมาดูไพ่ตรงนี้ให้นิดนึงว่าพลังงาน Energy Love Oracle จะเป็นยังไง โอ้แป๊บนึงนะ อืม ขอดูหน่อย ไพ่ Love Oracle จะเป็นไง ขอดูพลังงานความรักของคนที่มีคู่รัก มีคนรักของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งเลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งพลังงานความรักของคุณกับคู่ เป็นยังไง พลังงานความรักของคุณกับคู่รักจะเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง Oh my god wow Keys on a ring Keys on a ring อืม คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ energy ของบางท่านตรงนี้คือ คุณอาจจะเป็นใครที่เหมือนคล้ายๆกับสามารถมี option บางอย่าง หรืออยากมี option ที่ดีในเรื่องของความรักได้หรือสองเป็น energy ที่เขาเรียกว่าบางครั้งตรงนี้นะ energy ของคู่รักบางคู่ตรงนี้จะมีในการที่จะต้องตัดสินใจบางอย่าง จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า ผ่านทุกอย่างไปด้วยกันให้ได้ ตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันไปให้ได้ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามแบบรักษาความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในจุดที่แบบมีเหตุผล มีการตัดสินใจร่วมกันที่ดี หรือว่ามันคล้ายๆกับใช้กุญแจ ใช้กุญแจสำคัญในในการรักษาความสัมพันธ์ หรือว่าเขาเรียกว่าการสื่อสารที่ดี นู่นนี่นั่น การตัดสินใจที่ดี การเติมความรู้สึกของใครให้เต็มต่อกัน อืม นะคะ ไพ่ของ Energy นี้ถือว่าน่ารัก เพราะมันมีไพ่ถ้วย แล้วก็มี Energy ไพ่ที่เป็นพลังงาน Wheel Fortune ด้วย เป็นไพ่ของกงล้อโชคชะตา อืม เป็นไพ่ที่แบบว่าเขาเรียกว่า คุณกับเขาถูกลิขิตให้มาแบบ ให้มาได้เจอกัน ให้มาได้แบบตกหลุมกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการตกหลุม ตกหลุมรักนะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยขอบคุณไพ่กองที่หนึ่งมากๆนะคะ ทีนี้ มาดูไพ่พลังงานของ Energy ไพ่กองที่สองกันหน่อยสิสำหรับพลังงานกองที่สองนะคะ ก็คือไพ่ชุดนี้ ไพ่ชุดนี้นะคะ ไพ่กองที่สองอืม ขอดูหน่อยสำหรับพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สองพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักจะราบรื่นดีหรือไม่จะเป็นยังไงพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักในผู้ที่เลือกกองที่สองผู้ที่เลือกกองที่สองความรักความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่นดีหรือไม่กับคนรักนะคะขอดูหน่อยพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองพลังงานเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สองความรักของคุณกับคู่รักจะเป็นอย่างไรจะราบรื่นดีหรือไม่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สองความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักจะราบรื่นดีหรือไม่ อืม พลังงานข้อนี้นะคะ Energy ไพ่มีแปดเหรียญ คือคู่บางคู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามัน energy ของบางท่านเนี่ยนะ มันจะต้องมีการโฟกัสบางอย่างบางสิ่งที่เหมือนคล้ายกับว่า โฟกัสที่ความรัก โฟกัสที่ความเข้าใจ โฟกัสในที่วันแรกเราแบบรู้สึกยังไงต่อกัน พยายามที่จะต้อง maintain แบบนั้น หรือว่ามองข้ามบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นสิ่งที่เหมือนคล้ายๆกับ เป็นข้อเสียหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบ มาทำร้ายทำลายความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอะไรก็ตามไพ่มี energy มี Hierophant นะคะ มีพลังงานมี King ดาบนะคะ มี King ดาบ แล้วก็ไพ่มีห้าไม้เท้า โดยเฉพาะห้าไม้เท้าเลยเนี่ย คือพอมันเห็นไพ่นี้ปุ๊บเนี่ยไข่แบบ ต้องบอกเลยว่าคู่รักบางคู่ของผู้ที่เลือกกองนี้ คู่บางคู่คือต้องพยายามประคับประคองกันให้ได้ คู่บางคู่ตรงนี้ต้องพยายามใช้ความเข้าใจหรือว่าพยายามเหมือนคล้ายๆกับจูนกันให้ได้ หลีกเลี่ยงการแตกหักแตกอ่าแบบแตกร้าว หลีกเลี่ยงการสร้างรอยร้าวหรือสร้างความร้าวฉานมีปัญหา อืม แล้วก็ที่สำคัญคือ คู่บางคู่ตรงเนี้ย ความให้อภัยและความ ความเขาเรียกว่า ความปรองดองความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญต่อกันมากๆสำหรับคู่รักบางคู่ หรือเอาเป็นว่าคู่บางคู่ตรงเนี้ยมันมีพลังงานของพวกพวกคู่แบบเขาเรียกว่ามีความทะเลาะเปาะแปะกันอยู่ตรงเนี้ย อืม หรือเหมือนใบไม้เบื่อไม้เมาอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่านนะนะ อืม ใครบางคนตรงเนี้ย ถ้าเป็นพวกคู่ที่มีปัญหา หรืออาจจะมีปัญหาแค่ในช่วงของพลังงานของ energy ของการสับไพ่หรือในช่วงใกล้ๆก็คือ เอาเป็นว่าใครบางคนตรงใครบางคนจะต้องพยายามเหมือนแบบเงียบๆ หรืออย่าแบบ อย่าแบบว่า อย่าเติมเชื้อไฟ อย่าเติม อย่าเติมให้มันแบบมีความแบบร้อนแรง เบาๆกันได้ก็เบาๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม นี่ขอดูพลังงานหน่อยสิว่า คนรักของผู้ที่เลือกกองที่สองนี้เขามีความรู้สึกข้อความอย่างไร I'm addicted to you I'm addicted to you อืม You are my inspiration มีใครบางคนตรงนี้เหมือนคล้ายๆกับว่า inspiration เหมือนแบบแรงบันดาลใจอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นแรงบันดาลใจของกัน ใครบางคนมีมีมีแรงบันดาลใจที่แบบมาจากคนรักหรือคู่รักอะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็น energy addict addict addicted เหมือนคล้ายๆกับว่าการยึดติด อืม หรือใครบางคนที่รู้สึกยึดติดต่อใครมากๆ หรือรู้สึกถึงความแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะคู่รักบางคู่อาจจะมีความแบบหวง ความห่วง หวงห่วงห่วง ห่วงหึงอะไรแบบนี้ มีพลังงานอยู่ใน energy นี้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อย่างที่ใครบอกคือคู่รักบางท่านตรงนี้ในกองนี้ พยายามหลีกเลี่ยงการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือทะเลาะเปาะแปะ อืม ขอดูหน่อยนะ ขอดูพลังงานความรักของคู่รักผู้ที่เลือกกองที่สองหน่อยผู้ที่เลือกกองที่สองพลังงานของความรักของคู่คู่รักตรงนี้ พลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยนะคะงานเป็นอย่างไรพลังงานความรักของคู่รักที่ผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ พลังงานเป็นอย่างไร Hand of Cards อืม อืม <laughs> พลังงานตรงนี้นะ คือเอาเป็นว่า ใครจะบอกว่าบางท่านตรงนี้คือ คู่รักบางท่านตรงนี้จะต้องเหมือนมีกลยุทธ์บางอย่าง โดยเฉพาะถ้าคู่รักท่านไหนที่มีปัญหา หรือคู่รักท่านไหนที่เป็น energy ที่แบบว่าจะต้องใช้ไหวพริบสติปัญญาในการคิดหรือมีกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ หรือเพื่อสามารถแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง หรือความขัดแย้งบางอย่างของคู่รักบางคู่ในกองนี้ energy ของการเหมือนคล้ายๆกับว่า ลองกล้าลองเสี่ยงกับบางสิ่งบางอย่าง ลองมันคล้ายๆเป็น feel ว่า คู่บางคู่ตรงนี้จะต้องมีการให้อภัยให้โอกาส หรือการแบบปรับความเข้าใจนะคะ และที่สำคัญคือจะบอกว่าใครบางคนตรงนี้จะต้องเหมือนมีอิทธิพลแบบ คนคนหนึ่งอาจจะสามารถมีอิทธิพลที่ถือถือไพ่เหนือกว่าอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้ด้วย อืม นะคะ อ่ะโอเค ขอบคุณไพ่กองที่สองมากๆค่ะ ขอบคุณไพ่กองที่สองนะคะ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไข่จะบอกว่าพลังงานกองนี้นะ ไข่ขอเป็น keyword ให้ก็คือว่า ใครที่เป็นพวกคู่ที่ต้องประคับประคอง หรือใครที่เป็นพวกคู่ที่มีปัญหาทะเลาะขัดแย้ง ไม่ว่าปัญหามาจากภายในพวกคุณหรือปัญหามาจากภายนอก หรือรวมถึงคู่บางคู่ที่ต้องแก้ไขบางอย่าง หรือว่าปรับกลยุทธ์ของความสัมพันธ์ หรือใครบางคนที่จะต้องรู้จักเงียบเพื่อเขาเรียกว่าใช้น้ำเย็น เข้าลูบหรือว่าใครบางคนที่จะต้องใช้น้ำดับไฟอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจสำหรับพลังงานของคู่รักบางท่านตรงนี้นะ โดยเฉพาะใครที่ลิงก์กันกับไพ่ชุดตรงนี้มากๆสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ อืมเอาโอเค เรียบร้อยขอบคุณไพ่กองที่สองนะคะ ต่อมาไพ่กองที่สามค่ะ พลังงานตรงนี้ขอดูหน่อยไพ่นี้คือ energy นี้นะ ไพ่กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่กองที่สามเป็นอย่างไร อืม ไพ่กองที่สามนะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามพลังงานความรักของคนที่มีคู่รักมีคนรัก จะเป็นยังไงราบรื่นดีหรือไม่จะเป็นยังไง พลังงานความรักคนมีคู่รักนะคะ พลังงานความรักคนมีคู่รัก ของผู้ที่เลือกกองที่สามจะเป็นยังไง อ่ะไพ่นี้ออกมา เอามาเลย พลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ พลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สามสำหรับคนมีคู่รักพลังงานจะเป็นอย่างไร พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สาม พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่รัก พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่รัก สำหรับพลังงานนี้เป็นอย่างไร พลังงานไพ่ดีอ่ะ อืม พลังงานไพ่ดี พลังงานไพ่ดีค่ะ Energy ไพ่มีไพ่นี้ตกออกมา เพราะฉะนั้น เอางี้เอาเอาง่ายๆ มาดูนะคะ มาดู เดี๋ยวจะให้ดูภาพ ดูภาพต่อๆกัน คือสังเกตดูเอาเอาเป็นว่าแบบ ก่อนที่จะมาแบบ ขยายหรือว่ามาแบบแตกพลังงานขยายความไพ่ ดูดีๆว่าไพ่แต่ละรูปเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาเขาแบบ ยิ้มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอหน้ามันยิ้มแล้วไพ่มันดีทั้งหมด ไพ่มันไม่ได้มีไพ่ร้าย ไพ่มันไม่ได้มีไพ่หนัก ไพ่ไม่มีไพ่ major ใหญ่ๆที่เป็นไพ่ลบ ไพ่ไม่มีไพ่เล็กหรือไพ่ดาบ หรือว่าไพ่ที่เป็นถ้วยหรือไพ่ minor อะไรที่มันแย่แล้วหน้ายิ้ม เพราะฉะนั้น พลังงานแนวโน้มมันต้องดี พลังงานแนวโน้มมันต้องดีค่ะ เพราะไพ่มันขึ้นมาดี อืม Energy มีไพ่นี้ บางคนเกี่ยวข้องกับพลังงานธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าเขาอาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้ แล้วก็มีพลังงานธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณหรือเขาจะเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือเป็นพลังงานพฤษภได้ตรงนี้ คุณอาจจะเป็นพฤษภหรือเขาเป็นพฤษภ นะคะ มีพลังงานไฟ น้ำ แล้วก็ดินพฤษภอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญคือไพ่ energy ตรงนี้พอมันมีหน้ายิ้มยิ้มตรงนี้พลังงานรักหรือแนวโน้มอ่ะ มันก็จะโอเค มันก็จะราบรื่น มันก็จะมีช่วงเวลาแบบ มีไฟ มีความสนุกสนาน มีความ happy หรือพลังงานรักของบางท่านตรงนี้เป็นพวกคู่รักที่เหมือนคล้ายๆกับมองถึงความแบบ ความมีเสน่ห์ หรือใครบางคนที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับความพอใจ ความรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกถูกใจที่มีต่อกัน ใครบางคนที่มีเสน่ห์หรือมีแบบ คาริสมา ที่ดึงดูดต่อกันตรงนี้ คุณอาจจะดูแบบดูเซ็กซี่หรือดูหล่อหรือดูสวยในสายตาเขา หรือเขาอาจจะดูสวยดูหล่อดูเซ็กซี่ในสายตาของคุณ อะไรแบบนี้ แล้วก็ไพ่มี energy สารแบบว่า เขาเรียกว่าไพ่แบบมีพลังงาน Hierophant ด้วยเนี่ย มันเป็น energy ที่เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นไพ่ใหญ่ที่ดี มันเป็นไพ่ที่แบบว่า บางคนตรงนี้ถ้าคบกันมาในระดับหนึ่งเนี่ย สามารถเป็นคู่ที่แบบว่าคู่ที่เหมือนแบบอยากมี commitment ต่อกันนานๆได้ อะไรแบบเนี้ย หรืออยากเป็นคู่ที่แบบจริงจัง หรือคบกันแบบจริงจังได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันมีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไข่ขอมาดูหน่อยสิว่า ไพ่ในชุดนี้ ข้อความคนรักสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามเนี่ย คนรักของคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย คนรักมีพลังงานข้อความอย่างไรถึงพวกคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สาม สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามคนรักมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ ผู้ที่เลือกกองที่สามคนรักมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ ว้าว you are mine and I'm yours คุณคือของฉัน ฉันคือของคุณ เราคือของกันและกัน ฉันเป็นของเธอนะ เธอก็เป็นของฉันนะ อะไรแบบนี้ เธอคือผู้ชายหรือผู้หญิงของฉัน ฉันคือผู้หญิงหรือผู้ชายของเธอ หรือว่าฉันจะเป็นแบบผู้ชายผู้ชายของเธอ หรือผู้หญิงผู้หญิงของฉันอะไรแบบนี้นี่ไพ่มันตกออกมาแบบนี้ก็จะแบบก็จะเอาให้ เพราะมันเพราะมันตกออกมาเนาะเออ You are all I want and see คุณคือคนที่ฉันอยากได้อยากมี คุณคือคนที่ฉัน คุณคือแบบหมายแค่ว่า เนี่ย ทั้งหมดของคุณเนี่ยทั้งหมดทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณอะมันเป็นสิ่งที่ฉันแบบฉันต้องการแล้วก็ฉันอยากเห็น อยากเห็นคุณ อยากมีคุณ อยากชอบอยากรักคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ที่สำคัญไพ่มี energy you complete me ใครบางคนมาทำให้อีกคนนึงรู้สึกเติมเต็มหรือสมบูรณ์ ใครบางคนที่ทำให้อีกคนนึงรู้สึกแบบ เขาเรียกว่า เติมส่วน เติมส่วนต่างหรือเติมช่องว่างให้เต็ม มันมีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ อืม ว้าว ว้าว คือไข่จะบอกเลยว่า ไข่จะบอกงี้นะ ไอ้พวกพลังงานไพ่รักๆเนี่ย ถ้าบริบทของไพ่มันมีพวกไพ่หน้ายิ้มยิ้มหรือว่าไพ่ที่มันเป็นไพ่บวกบวกดีๆ แล้วแถมมันมีไพ่ถ้วยอะ ยังไงมันก็ดีอะค่ะ อืม ยังไงมันก็จะดีอะอะไรแบบเนี้ย เออ คือเอาเป็นว่าถ้าสมมติอย่างเช่น ใครที่มาดูพลังงานนี้แล้วแบบว่า ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ แต่พอมาไพ่ไพ่มันขึ้นแบบนี้มันคือแนวโน้มพลังงานในช่วงใกล้ๆหรือพลังงานในอนาคตอันใกล้ได้ เพราะฉะนั้นคือถ้าไพ่มันมาแบบนี้ยังไงมันก็เป็นพลังงานไพ่ที่ดีอะค่ะอือเนาะ อ่าทีนี้ ขอมาดูหน่อยพลังงานสำหรับคนคนที่เลือกกองที่สามนี้ ความรักของพวกคุณที่มีคู่รักตรงนี้พลังงานเป็นอย่างไรไพ่จะขึ้นอย่างไรไพ่ love ไพ่ Love Oracle จะขึ้นอย่างไรนะคะ พวกพวกที่มีคู่รักสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามผู้ที่มีคู่รักพลังงานเป็นอย่างไรผู้ที่มีคู่รักพลังงานเป็นอย่างไร อืม ว้าว อย่างที่ใครบอก พลังงานตรงนี้ energy มีไพ่ ว้าว oh my god ไพ่มีพลังงานมีไพ่ I like you ไพ่มี I like you และที่สำคัญคือไพ่นี้มันหมายถึงว่า someone likes you หรือ some เอ่อหรือ you like like someone ก็คือคุณชอบใครหรือใครชอบคุณอะไรแบบเนี้ยเออมีพลังงานของ romance อยู่ในใจตรงนี้เพราะไพ่อย่างที่บอกไพ่หน้ามันยิ้มแล้วไพ่มันมีหนึ่งถ้วย แต่พลังงานตรงเนี้ยค่ะ ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่ไข่สับออกมา ซึ่งมันเป็นไพ่ที่มีคำว่า heartbroken เพราะฉะนั้นไพ่นี้อย่างที่ไข่บอก เมื่อกี้เหมือนไข่เกริ่นมาเมื่อกี้ก็คือว่า อะไรก็ตามแต่ที่คุณบางคนอาจจะมีช่วงเวลาบางครั้งที่แบบรู้สึก lost รู้สึกหลงทาง หรือผ่านช่วงเวลาของความมีอุปสรรคความยากในอดีต หรืออะไรก็ตามแต่หรือความผิดแม้กระทั่งความรู้สึก hurt ในอดีต หรือความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกสูญเสียหรือผิดหวังอะไรแบบเนี้ย พลังงานเหล่านี้เป็น energy ที่เขาเรียกว่าต้องการจะสื่อว่า คุณจะมีพลังงานที่ดี คุณจะมีพลังงานที่ผ่านบางอย่างตรงนั้นมา เพราะไพ่มันเป็น energy ที่เป็นไพ่แบบว่าเขาเรียกว่า ไพ่อิทธิพลมันบวกมาก แล้วก็ไพ่มันเป็น energy เลขหนึ่งที่เป็นหนึ่งถ้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีพลังงานแนวโน้มที่ดีอยู่ตรงนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม อืม ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะเห็นเด่นชัดเลยว่าพลังงานตรงนี้คือมีใครชอบคุณหรือแบบมีคุณมีมีพลังงานที่คุณชอบใครอยู่ตรงนี้นะคะ อืม แต่บางท่านตรงนี้ผู้ที่เลือกกองนี้คุณอาจจะต้องผ่านอะไรบางอย่างมา อย่างที่ไข่เกริ่นมานะคะ โอเค เรียบร้อย ก็เอาพลังงานมาให้แล้วสำหรับผู้ที่มาเลือกไพ่ตรงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ Happy Valentine's Day นะคะ แล้วไข่จะมาเอาคลิปทยอยมาให้เรื่อยๆ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้ แล้วก็ใครที่มาแบบดูแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ได้ไพ่กองไหนอะไรยังไงก็คือแบบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าได้ไพ่กองไหนแล้วก็คืออ่าคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์บอกได้ว่าตัวเองได้ไพ่กองไหน แต่ว่าแบบไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ spoil ให้คนให้ให้คนที่มาดูทีหลังแล้วรู้ว่าไพ่พลังงานแต่ละกองเป็นยังไงนะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะอ่าทุกคนขอให้มีพลังงานบวกมากๆนะคะ แล้วก็คู่รักท่านไหนก็คือถ้ามีเป็นถ้าเป็นคู่รักหรือเป็นแฟนหรือเป็นคนรักแล้วแบบว่ามีปัญหาแบบใต้เตียงหรือว่ามีปัญหาอะไรที่มันแบบไม่ค่อยโอเคบ้างอะไรแบบนี้ก็ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ